สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทั้งหลาย ที่ชอบชื่นชอบกับการตกปลาตกหมึกตกปู วันนี้ก็เป็นคลิปต่อไปที่เรามาทำการตกปูนะครับ ณบริเวณ หาดพลา นะครับเป็นเป็นสะพานปลาพลานะครับ ก็จะมีไฟแสงสีนะครับ สวยงามวันนี้ก็ เดี๋ยวจะตกให้ดูครับปูว่ามันต้องใช้เหยื่ออะไรยังไงแล้วก็ตอนนี้ก็ดูดูวิวทิวทัศน์รอบๆกันนะครับสวยงามขนาดไหน นี่คือวิวหาดพลานะ ก็จะมีเพื่อนๆคุณไม่ต้องส่องไปทางไฟพี่ส่องที่พี่ส่องมันเออจะไปส่องไปที่เขาดิ เอ่อตอนนี้ก็ส่องไปนู้นเลย ก็จะมีคนตก คนนู้นไปนู้นนะครับ อาจจะมีคนนะครับตกปูตกปลากันอยู่หลายด้านมากเลยตอนนี้อ่ะ นี่เราก็ส่องไปนู้น ก็ส่องไปนู้นตรงตรงนู้นนะครับมี เรือมีคนตกตกปลานะครับ ก็เอาพาโนรามาเลยก็คือสามร้อยแปดสิบองศานะครับตอนนี้ก็ก็ดูดู ก็ต้องมีรถมีเพื่อนฝูงมาตกปูตกปลากันเยอะมากมายตอนนี้ก็พอสมควรนะวันนี้ไม่เยอะมาก ทุกวันจะเยอะนะครับตอนนี้ก็ ไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็พอไม่เยอะปุ๊บแล้วอย่างคลื่นน้ำมันลง ก็เกิดความสงบอ่ะนะครับเดี๋ยวเราก็จะบอกสถานที่ก่อนคลิปที่แล้วก็บอกไปแล้วว่ามันมีงานตกปูมันใช่อะไร นี่ก็จะให้ดูนะครับตอนนี้ก็เราก็เตรียมมาคือนี่ครับ หัวปลานะครับเป็นหัวปลาหรือเป็นเนื้อปลาเป็นอะไรก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับนี่ครับ เป็นปลาสีขนปลาทูอะไรเงี้ยแล้วแต่เราดูแต่วันนี้ใช้ปลาแดงนะครับ ก็ลองดูเดี๋ยวจะลองตีดูนะครับอ่าเอางี้กันนะเนาะเดี๋ยวลองตีดูนะครับ นะครับเดี๋ยวจะเนี่ยนี่เบ็ดเนาะเบ็ดเดี๋ยวจะตีนะครับ ตีไปสักพักนะเดี๋ยวเราจะปล่อยวางสักพักหนึ่งครับ สักพักเดียวเดี๋ยวก็จะได้ปั่นขึ้นมานะ เดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน นิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่ง ก็เดี๋ยวเนี่ยตีไปนะครับเดี๋ยวไม่เดี๋ยวปล่อยไม่นานนะครับ พอสมควรนะครับปั่นขึ้นมา แผ่นกล้องไปน้องก่อน ก็ดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับเดี๋ยวนี้จะปั่นขึ้นมานะเดี๋ยว เอาคุณ เอาครับอุ๊ยนี่ปั่นมาแล้วครับ ส่องไปที่ปลายคันนี่ครับปลายคันนะดูนี่ครับมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับเป็นไงครับ ตัวใหญ่ไหมครับเนี่ยเทคนิคการตกปูนะครับหาดู นะครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับนี่ แต่หากินได้นะปูโลสามสี่ร้อยนะครับ แต่เราก็มาหากินในที่นี่นะครับอันนี้ ตกปูนะครับ ยังเหลืออีกคันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูตกไว้ไม่นานนะครับตีแป๊บเดียวได้ผลเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกคันนะครับเดี๋ยวจะดูอีกคันหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งอันนี้เดี๋ยวปั่น อันนี้เป็นตัวขวางนะครับเดี๋ยวกลัวว่า มันจะไปขวางนะเหลืออีกคันนะครับเดี๋ยว วันนี้ อีกคันหนึ่งครับเดี๋ยวดูคันต่อไปส่องไปที่ปลายคันครับเอ้า
โอ้โอ้โอ้
อันนี้ตากล้องเราก็เริ่มตื่นเต้นนะเนื่องจากว่า มันมีแต้มมาแล้ว แต่แต้มนี้รู้สึกว่าเหมือนจะได้อะไรขึ้นมานะครับเพราะว่า ก็หนักพอดูอยู่ รอบเมื่อกี้ก็ได้ปูดาวนะครับตัวไซส์สวยๆงามๆหนึ่งตัว รอบนี้นะครับไม่รู้จะได้อะไรกันมาเราก็จะปั่น
มาแล้ว
ทีของพวกนี้เราก็บอกไม่ได้ว่ามันจะได้อะไรนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถ ที่จะ คำนวณได้เอาได้นะครับเห็นไหมครับ ได้ไปหนึ่งตัวแล้วเป็นปูม้านะครับ เพราะนั้น คลิปนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะครับอาหารนะครับนี่คือมันนี่หัวปลาแดงนะไม่ใช่หัวปลาแดง เกี่ยวกับกระสือเรียกเรียกกระสือ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องที่อยากจะ หา ปูกินนะ ได้ง่ายกว่าปลาเยอะเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญนะครับที่ไหนก็ได้ชายฝั่งทะเลไทย นะครับลองมาใช้เทคนิคอย่างผมดูนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องกด กดไลค์ กดแชร์กดกด subscribe นะครับแล้วกดติดตามไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ